สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับครูไพอีกแล้วนะคะ ในคลิปที่สองประจำวันพุธของสัปดาห์นี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆทำใบงานกันเสร็จแล้วยังคะ ถ้ายังไม่เสร็จนะคะ ให้เด็กๆทำไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเราจะมีใบงานในชุดต่อไปให้ทำอีกนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้เรื่องของการยืนและการเดินอย่างสุภาพ เรื่องแรกนะคะ เรื่องของการยืนนะคะ การยืนมีหลายรูปแบบค่ะ การยืนตามลำพัง การยืนต่อหน้าผู้ใหญ่ การยืนเข้าแถวเคารพธงชาติ และการยืนรอคอย การรับอาหารหรือว่ารับสิ่งของกันนะคะ เด็กๆเรามาดูภาพประกอบกันนะคะ ดูนะคะ ภาพแรกเป็นภาพคนที่กำลังยืนอยู่นะคะ อันนี้เป็นการยืนตามลำพัง การยืนตามลำพังขาทั้งสองข้างชิดกันปล่อยแขนแนบลำตัวนะคะ หรือว่าจะให้ไขว้กันข้างหน้าก็ได้นะคะ เล็ก นะคะไขว้แบบไขว้เล็กน้อยนะคะ ต่อไปเป็นภาพการยืนต่อหน้าผู้ใหญ่ เวลาเรายืนอยู่ต่อหน้าผู้ใหญ่นะคะ เราก็ยืนตรง ขาชิดปลายเท้าห่างกันเล็กน้อยนะคะ มือแนบลำตัวไว้นะคะ ต่อไปค่ะ การยืนเข้าแถวเคารพธงชาติ ซึ่งเป็นเด็กสิ่งที่เด็กๆได้ปฏิบัติกันทุกวันอยู่แล้วนะคะ บางคนก็ปฏิบัติได้ดีมากเลยค่ะ แต่บางคนก็ยังไม่นิ่งอยู่นะคะ คุณครูต้องคอยกำกับตลอดเลย การยืนเข้าแถวเคารพธงชาตินั้น เท้าต้องชิดกัน มือแนบลำตัวนะคะ ไม่ยืนหลังค่อม หรือว่าไม่หันหน้าหันหลังนะคะ ไม่โยกตัวไปมานะคะ เราต้องยืนนิ่งๆ ตัวตรงๆ จนกว่า เพลงชาติจะจบนะคะ อ่า เด็กๆปฏิบัติได้ดีเป็นส่วนมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ การยืนในระหว่างเข้าแถวรอคอย เช่น การรอคอยรับอาหาร การรอคอยรับสิ่งของนะคะ เด็กๆก็ยืนห่างกันพอสมควรค่ะ นะคะ ไม่ห่างกันมากหรือว่าไม่ชิดกันเกินไปนะคะ ห่างกันพองาม อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลายืนนะคะ ไม่ควรเอามือไปผลักหลังเพื่อนไปจับผมไป ดึงเสื้อข้างหลังหรือว่าดึงแขนดึงอะไรของเพื่อนนะคะ ไม่เอามือล้วงกระเป๋าด้วยนะคะ ยืนตัวตรงๆ แล้วก็ก้าวเท้าก็ไม่ชิดกันมากนะคะ อ่า เด็กๆควรจะนำไปปฏิบัติได้นะคะอย่างนี้นะคะ เรามาดูหัวข้อกันต่อไปนะคะ การเดินอย่างสุภาพ เดินอย่างไรจึงจะเรียกว่าเดินอย่างสุภาพคะ การเดินอย่างถูกวิธีก็คือการเดิน ตัวตรงนะคะ ไม่เดินหลังค่อม นะคะ แกว่งแขนเพียงพองามนะคะ ไม่แกว่งแขนแรงๆนะคะ เพราะว่าจะทำให้บุคลิกเราดูไม่ดีเลยค่ะนะคะ การเดินหลังผู้ใหญ่อ่ะการเดินหลังผู้ใหญ่ เดินอย่างไรจึงเรียกว่าเดินสุภาพกันคะ เวลามีผู้ใหญ่เดินไปข้างหน้าเรา เราไม่ควรเดินแซงหน้าใช่ไหมคะ หรือว่าแทรกข้างหน้าผู้ใหญ่ไปค่ะ เราควรเดินก้าวพองาม ไม่ก้าวเร็ว ไม่รีบนะคะ ไม่ก้าวยาวหรือว่าไม่ก้าวสั้นเกินไปนะคะ เดินพองามนะคะ อันนี้ถ้าผู้ใหญ่กำลังเดินไปข้างหน้าอยู่เราเดินไปเราวิ่งปุ๊บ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 ไปอย่างเนี้ยไม่ได้นะคะ ต่อไปค่ะ การเดินผ่านหน้าผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่กำลังยืนอยู่นะคะ เราจะเดินผ่านหน้าผู้ใหญ่เราจะเดินยังไงคะ อ่า เดินค้อมตัวลงไหว้ก่อนก็ได้ หรือจะค้อมตัวลงไปไหว้ผู้ใหญ่ก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าค้อมตัวลงเล็กน้อย แล้วก็เดินผ่านไปนะคะ ไม่ควรวิ่งหรือว่ารีบเกินไป เด็กๆอย่าลืมนะคะนำไปปฏิบัตินะคะ แล้วเด็กจะเป็นเด็กที่ดี มีมารยาท เป็นเด็กน่ารัก ใครๆเห็นก็จะชื่นชมนะคะ ว่าเราเป็นเด็กดีค่ะ อ่ะต่อไปเด็กๆเรามาดูใบงานกันก่อนดีกว่านะคะ ใบงานแรกค่ะ เป็นภาพของน้องก้องนะคะ น้องก้องกำลังจะเดินทางไปโรงเรียน ให้เด็กๆลากจุดนะคะ ลากเส้นต่อจุดนะคะ จากเลขหนึ่งถึงเลขห้าตามรอยประ จากนั้นก็ระบายสีภาพน้องก้องกำลังเดินไปโรงเรียนให้สวยงามกันนะคะ ต่อไปเรามาดูใบงานใบที่สองกันนะคะ ใบงานใบที่สองเด็กๆสังเกตดูตัว อักษรตัว A กันนะคะ ตัว A ซึ่งมีเลขหนึ่ง เลขสอง แล้วก็เลขสามอยู่ แล้วก็มีลูกศรชี้นะคะ ให้เด็กๆลากเส้นนะคะ ตามลูกศรลงมาทางด้านของเลขหนึ่งก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็มาลากตรงเลขสอง แล้วก็มาลากตรงเลขสามตามลูกศรชี้นะคะ แล้วมาต่อมามาลากข้างล่างค่ะ อ่าลากตัวต่อไปเลยนะคะ ตัว A อ่าลากตัว A ไป ตามลูกศรเลยค่ะ จนครบทุกตัวนะคะ ต่อไปใบงานที่สามค่ะ ใบสุดท้ายนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆลากเส้นนะคะ ลากเส้นตามรอยประ ตามทางเดินของมดที่เข้าแถวอย่างมีระเบียบนะคะบนอักษรวอแหวนนะคะเด็กๆลากของ วอแหวนตัวใหญ่ก่อนนะคะลากตามลูกศรเลยค่ะนะลูกศรชี้ไปทางไหนเด็กๆก็ลากตามขึ้นไปเลยนะคะเสร็จแล้วเด็กๆก็มาลากข้างล่างนะคะมาลากวอแหวนข้างล่างนะคะให้ครบทุกตัวเลย แล้วลากเส้นตามรอยประพยัญชนะพอสำเภา วอแหวน รอเรือ นะคะ ให้สวยงามแล้วก็ให้เรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆรวบรวมใบงานนะคะเก็บใส่แฟ้มไว้นะคะแล้วนำมา แลกกับใบงานใหม่นะคะรับงานชุดใหม่ไปทำในสัปดาห์หน้ากันนะคะ อ่าเด็กๆคะก่อนจากกันวันนี้นะคะคุณครูไพก็มีนิทานสนุกๆนะคะเรื่องน้องก้องไปเยี่ยมคุณยายให้เด็กๆได้ดูแล้วก็ได้ฟังกันนะคะพร้อมหรือยังคะอ่าพร้อมแล้วเรามาดูนิทานกันนะคะ
นิทานเรื่องที่เจ็ดน้องก้องไปเยี่ยมคุณยาย อนุบาลหนึ่งเล่มหนึ่ง วันนี้น้องก้องไปเยี่ยมคุณยาย เมื่อเดินทางมาถึง พ่อ แม่และน้องก้องยกมือไหว้และกล่าวสวัสดีคุณยาย คุณยายสังเกตเห็นว่าน้องก้องตัวงอหลังค่อมอยู่ตลอดเวลา แล้ววันนี้น้องก้องไม่ยิ้มแย้มเลย คุณยายจึงถามว่า
น้องก้องไม่สบายหรือเปล่า
น้องก้องตอบว่า น้องก้องปวดหลังจังเลยครับ คุณยายบอกว่าน้องก้องชอบนั่ง ยืน เดิน ในท่าตัวงอหลังค่อมจึงปวดหลัง น้องก้องต้องฝึกนั่ง ยืน และเดิน ให้หลังตรงจึงจะไม่ปวดหลัง แล้วยังทำให้ดูสง่าอีกด้วย ยกเว้นเวลาเดินผ่านผู้ใหญ่ ต้องก้มศีรษะและโค้งหลังเล็กน้อย เมื่อคุณยายนวดหลังให้เสร็จ น้องก้องบอกคุณยายว่า ขอบคุณมากครับคุณยาย คุณยายตอบว่า ไม่เป็นไรจ้ะ หลานรักของยาย และอย่าลืมมารยาทดีๆที่คุณยายสอนไว้นะ
เมื่อถึงเวลากลับบ้าน พ่อ แม่ และคุณยายหาน้องก้องไม่เจอ ไม่รู้ว่าน้องก้องไปเล่นที่ไหนจนเย็นมากแล้ว น้องก้องจึงกลับบ้าน และรู้ว่าทุกคนในบ้านเป็นห่วงมาก โดยเฉพาะคุณยายถึงกับร้องไห้ที่น้องก้องหายไป คุณยายได้สอนน้องก้องว่า
ต่อไปนี้ถ้าน้องก้องจะไปทำอะไรที่ไหน น้องก้องต้องขออนุญาตผู้ใหญ่ก่อนทุกครั้งนะ เขาจะได้ไม่เป็นห่วง
พ่อและแม่บอกให้น้องก้องกราบขอโทษคุณยายที่ทำให้ท่านเป็นห่วงมาก
ก่อนกลับคุณยายเตือนน้องก้องว่า
เวลานั่งน้องก้องอย่ายกขาขึ้นมาบนที่นั่งนะเพราะเป็นมารยาทที่ไม่ดีและไม่สุภาพ
ซึ่งคุณยายมักจะเห็นน้องก้องชอบยกขาขึ้นมาบ่อยๆเมื่อได้เวลากลับพ่อและแม่ให้น้องก้องบอกลาคุณยายน้องก้องไหว้คุณยายแล้วพูดว่าลาก่อนนะครับคุณยายปิดเทอมหน้าน้องก้องจะมาเยี่ยมคุณยายอีกนะครับคุณยายอวยพรให้น้องก้องโชคดีและเดินทางโดยสวัสดิภาพ
อ่าเป็นไงบ้างคะเด็กๆฟังนิทานกันสนุกไหมคะ อยากฟังกันอีกไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากฟังนิทานสนุกๆอีกนะคะเด็กๆต้องตั้งใจทำงาน นะคะแล้วก็ทำงานให้เสร็จแล้วก็ตั้งใจทำงานแล้วก็เตรียมงานมาส่งคุณครูไพ นะคะแล้วคุณครูไพก็จะเตรียมนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆได้ดูกันอีกนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย